โอ้โห โอ้โห ล่าสุดค่ะ น้องลิซ่ามีกิจกรรมมาให้เราค่ะทุกคนล่าสุดนะคะ Sony Music Thailand ได้ออกมาประกาศ ร่วมกิจกรรมชิงกล่องสุ่มคริสต์มาสจากน้องลิซ่านั่นเองนะ โดยเขามีการแปะลิงก์นะคะ ให้แม่ๆเนี่ยได้เข้าไปลงทะเบียนกันนะคะ โดยไปกรอกชื่อ first name last name email ค่ะ mobile phone และก็บอกว่ารางวัลคือผู้โชคดีหนึ่งท่านนะคะ จะได้รับกล่องสุ่มคริสต์มาสสุด exclusive จากลิซ่าร่วมกิจกรรมได้ตั้งแต่วันที่ สามถึงสิบแปด ธันวาคม สองพันยี่สิบสี่ ค่ะทุกคน ไปกรอกกันนะจ๊ะแม่ๆเรื่องราวต่อมาของน้องลิซ่าค่ะ ล่าสุดต้องขอแสดงความยินดีกับน้องลิซ่าด้วยนะคะ เปิด Account TikTok ได้ไม่นานค่ะ แต่ว่ายอด follower นั้นจะ สิบเจ็ด ล้านแล้วเรียกได้ว่าที่ผ่านมาก็มีอีเวนต์ทั้งใหญ่ๆ ซีรีส์อัลบั้มนะคะ หลังจากนี้คาดว่าจะพุ่งไม่หยุดแน่นอนค่ะทุกคน และก็ล่าสุดนะคะ ทาง Vogue Thailand ค่ะที่น้องลิซ่าของเราจะขึ้นปก ฉบับเดือนธันวาคมนะคะ เขาก็ได้มีการตั้งภาพน้องลิซ่าค่ะ เป็นภาพปก ซึ่งก็มีทั้ง Facebook ค่ะแล้วก็ Twitter ด้วยสวยมากๆ เป็นภาพที่ยังไม่ได้เห็นมาก่อนนะคะเนี่ยต่อมาค่ะ หลังจากที่น้องลิซ่านะคะ มีการสัมภาษณ์กับดีเจของเราหนึ่งในดีเจของ หนึ่งร้อยสองจุดเจ็ด Kiss เอฟ เอ็ม นะคะน้องลิซ่าค่ะบอกว่าน้องอยากไป perform ที่งาน Super Bowl นั่นเองค่ะ ก็ขอให้สักวันหนึ่งนะคะน้องลิซ่าได้ไปนะ เชื่อว่าน้องลิซ่าทำได้แน่นอน ต่อมาค่ะเป็น moment ของน้องลิซ่าที่งานบูการีนิดนึงนะจ๊ะแม่ๆเก็บมาฝากกัน อันนี้เป็นกล้องหน้าเวทีนะคะ ใกล้ๆแบบคมๆชัดๆลิซ่าอยู่ในงานบูการีที่ไทยคือสวยจึ้งตาแตกมากๆ ก็อยู่กับพ่อบาบินนะคะ ซี อี โอ บูการีของเรา นอกจากนี้ค่ะก็ยังมีพี่ท่านนี้นะคะ พี่เขาเนี่ยได้ออกมาเล่าถึงน้องลิซ่าที่งานบูการีให้ฟัง ตอนที่ดินเนอร์นะคะ มีทีมดูแลไม่ให้ถ่ายภาพใกล้ๆด้วยมือถือ ตอนที่อยู่ในงาน gala dinner นั่นเองค่ะ โดยพี่เขาเนี่ยพูดประมาณว่า คือเข้าดินเนอร์มาในงานบูการีค่ะมันเป็นประมาณนี้นะคะ เขาจะไม่อนุญาตให้ใช้กล้องมือถือเหมือนถ่ายน้องตอนที่นั่งแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าอาจจะมีกล้องที่เป็นของทางทีมงานนะคะ ที่สามารถถ่ายได้นั่นเองหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่รู้พี่เขาบอกว่าพี่เขาไปช้านิดนึงนะคะ ซึ่งหน้า backdrop เนี่ยพอเสร็จหน้า backdrop ปุ๊บนะคะเขาก็จะเอาน้องลิซ่าเนี่ยขึ้นไปข้างบนงานที่จะเป็นเหมือนพวกเอ่อที่จะมีพวกเครื่องประดับโชว์ต่างๆนะเพื่อนๆที่อยู่ในตู้นะนะคะเขาบอกว่าเอาน้องลิซ่าเนี่ยไปถ่ายอยู่ตรงนั้นนะคะ คือพี่เขาก็เรียกว่าถ่ายคอนเทนต์นั่นเองนะคะ ซึ่งเขาก็จะไม่ให้คนเข้าไป ซึ่งแขกเนี่ยก็จะรออยู่ด้านล่างนั่นเองนะคะ ประมาณสักพักหนึ่งพอน้องลิซ่าถ่ายอะไรเสร็จเรียบร้อยนะคะ ด้านบน พอแขกจะเข้าไปปุ๊บเนี่ยน้องก็คือกับทีมงานก็คือนั่งอยู่ที่โต๊ะแล้วนั่นเองนะ ดูโชว์ปกติเลยนะคะ กินข้าวอะไรแบบนี้ค่ะ แต่ว่าแน่นอนค่ะว่าคนด้านในพี่เขาก็บอกว่าตื่นเต้นแหละเพราะว่าโอ้ยน้องลิซ่ามาอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็พี่แมทธิวก็จะขึ้นไปเป็นพิธีกร แล้วก็มีการกล่าวเชิญ ซี อี โอ ขึ้นมาพูดนะคะ แล้วก็พี่ลีเดียก็เป็นนักร้องร้องเพลงประมาณนี้แล้วเขาก็จะเสิร์ฟอาหารเป็นช่วงจังหวะ แล้วก็มันจะมีช่วงจังหวะไฟเปิด เหมือนกับเสิร์ฟอาหารก็จะแบบ lighting นะเปิดอะก็จะเห็นน้องประมาณนี้เพื่อนๆ คือได้เห็นน้องลิซ่าตามแสงไฟอะนะคะ ซึ่งพี่เขาก็บอกว่าคนธรรมดา ก็ต้องอธิบายให้ได้ฟังก่อนว่าโอ้ยมันตื่นเต้นนะนะคะแล้วก็พี่เขาบอกว่าพี่เขาทำงานกับเจ้านายแล้วก็ต้องไปถ่ายคอนเทนต์ให้กับเจ้านายนั่นเองนะคะแล้วก็พี่เขาเนี่ยบอกว่าเจ้านายดิฉันนี่ก็คือนั่งอยู่คือมันจะเป็นโต๊ะกลมอันนึงโต๊ะเจ้านายของฉันแล้วมันก็จะเว้นว่างแล้วนี่ก็จะเป็นโต๊ะของน้องลิซ่าทีเนี้ยมันก็จะโค้งอยู่เงี้ยคือฉันน่ะจะต้องยืนอย่างเนี้ยเพื่อถ่ายเจ้านายฝั่งเนี้ยแล้วน้องลิซ่าจะอยู่ฝั่งนี้เพราะว่าตรงนี้จะเป็นเวทีฉันก็ยืนตรงนั้นซึ่งคือพี่เขาก็บอกว่าการ์ดเนี่ยก็ไม่ได้โหดร้ายถึงขนาดว่าแบบคุมไม่ถ่ายอะไรเลยประมาณนี้นะเพื่อนๆอ่าพี่เขาก็มีการออกมารีวิวนะคะถึงงานล่าสุดประมาณนี้คือพี่เขาต้องการสื่อว่าการ์ดนี่ก็ไม่ได้โหดร้ายขนาดนั้นนะคะชนิดที่ว่าไปยืนใกล้ๆน้องลิซ่าไม่ได้เลยโน่นนี่นั่นนะเพื่อนๆเพราะว่าพี่เขาบอกว่าถ่ายคอนเทนต์ให้กับเจ้านายนะคะก็คือก็นั่งใกล้ๆกันนั่นเองนะพี่เขาก็ยืนถ่ายนะคะแต่ว่าก็ด้วยความแบบตื่นเต้นนะคะดังนั้นในงานก็จะได้เห็นแค่คลิปคนที่อยู่ในงานนะคะแอบเอามือถือถ่ายน้องลิซ่าเอ่อแบบซูมนะคะคือเขาก็ไม่ได้ห้ามถ่ายชนิดที่ว่าไม่ให้ถ่ายเลยนะคะเพียงแต่ว่าอยากเข้าไปใกล้ๆแบบที่เราได้เห็นในทุกๆงานนั่นเองเพื่อนๆเวลาที่จะไปประชิดตัวน้องลิซ่าหรือว่าขอถ่ายใกล้ๆเนี่ยเขาจะไม่ให้นะคะประมาณนี้แต่ว่าไปยืนใกล้ๆกันสวนกันอะไรแบบนี้ค่ะก็ได้อยู่แต่ว่าไม่ให้ถ่ายด้วยมือถือนั่นเองนะประมาณนี้ค่ะประมาณนี้ดังนั้นก็เลยจะไม่ได้เห็นรูปภาพนะคะที่น้องลิซ่ามีโมเมนต์กับศิลปินไทยนั่นเองนะทุกคนตามนี้จ้าเอ็ดว่าดีแล้วล่ะถ่ายหนึ่งก็ต้องถ่ายสองอย่างที่กล่าวไปในคลิปก่อนๆนะคะนี่ขนาดไม่ได้ถ่ายนะแม่ยังมีดราม่ากันไปละนิดนึงค่ะเอาเป็นว่าแบบนี้คือดีจ้าแต่ว่าหลายๆคนก็บอกว่าได้เห็นน้องลิซ่าตอนที่เขาเสิร์ฟอาหารนะเนาะก็จะมีไฟ lighting นะคะเปิดเออน้องลิซ่าสวยมากว่าอย่างนั้นค่ะก็เป็นกิมมิกนะคะในงานบุการีชูบุก้าค่ะเก็บตกมาให้เพื่อนๆได้ฟังนะคะสำหรับคนที่เขาเข้าไปในงานนั่นเอง